วันนี้พูดถึงเขื่อนหลักเขื่อนใหญ่ที่ระบายน้ำเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ต้องรับน้ำจากเขื่อนนี้ คุณผู้ชมเองก็ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ติดตามสถานการณ์กันเป็นพิเศษ เขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตาก ขณะนี้เขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะคะ ถือว่าสูงที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี จำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำ แต่จะระบายน้ำเพิ่มแบบขั้นบันได เมื่อวานเนี่ยระบายน้ำอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้ขยับเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเลข ห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร พรุ่งนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่าตามการบริหารจัดการน้ำบอกว่าจะระบายสูงสุด ยังไงก็ไม่เกิน หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ทำแบบนี้ไปประมาณ เจ็ด วัน จากนั้นจึงจะสามารถลดการระบายน้ำลงได้ จังหวัดที่เสี่ยงจะเกิดน้ำท่วมจากการระบายน้ำของส่วนนี้นะคะ นครสวรรค์ค่ะ อุทัยธานี แล้วก็ชัยนาทเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ
นายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงเพิ่มเติมนะครับบอกว่าน้ำในเขื่อนใหญ่เต็มทั้งหมดครับจึงจำเป็นต้องระบายน้ำเพิ่มสำหรับเขื่อนภูมิพลเนี่ยน้ำขาเข้ากับขาออกไม่เท่ากันครับถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้น้ำจะเต็มความจุนะครับจะต้องระบายเพิ่มเมื่อระบายเพิ่มจึงเป็นการเติมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายกว่าเดิมนายภราดรเนี่ยพูดประเด็นหนึ่งน่าสนใจนะครับบอกว่าที่ประชุมมีข้อเสนอครับบอกว่ายังมีทุ่งฝั่งตะวันออกและตะวันตกในระบบชลประทานที่สามารถรองรับน้ำได้จึงควรนำน้ำเอาไปเก็บที่นั่นเพื่อหน่วงน้ำไว้ก่อนไม่ใช่ปล่อยลงมาทั้งหมดครับแต่นายภราดรบอกว่าข้อเสนอนี้ยังไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรครับ